สวัสดีครับ วันนี้มากับโอบอแอดตุ้งเสานะครับ วันนี้เรามาทัวร์ตลาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบปี นี่คือตลาดสามชุก
ไปทางนู้นดีกว่า แล้วแล้วที่คลองมันอยู่ตรงไหนที่ติดคลองอ่ะที่ติดกับ
ข้าวเกรียบงาเพชรบุรีนะคะย่างกันใหม่ๆเลยค่ะ ข้าวเกรียบงาเพชรบุรีค่ะ
เอา
คือขนมโนดมาเนี่ยขนมโนด
ตาโน
อันนี้เนี่ยเนาะไอ้นี่อร่อยนะเล็กทำไมลูกที่นี่ไอ้นี่หนมรักขึ้นเหมือนบ้านเราเว้ย
ใช่ใช่ตาลสดตาลสด
โนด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 
ตาโนดตาโนด
ตาโนดได้สามสามอย่าง
สามอย่างร้อยเดียว
โอนมาอีก
สามห้าสามถึงร้อยค่ะ
สามห้า
สามห้าค่ะสามถึงร้อยเอาถุงเดียวเหรอคะแม่ พี่หนูเลือกได้เลยลูก ขอบคุณค่ะ
รถที่เช่นว่าเนาะ
จะเอากี่อย่างคะสามอย่างร้อยค่ะ
เลยไม่ต้อยกันเยอะ
สั่งที่โต๊ะเลยจ้ะ
สั่งที่โต๊ะฮะสั่งที่โต๊ะเลยครับเข้าไปเลยฮะเดี๋ยวจะได้
แล้ว ครับไป
มีตัว
เอาเนื้อค่ะเนื้อตุ๋น
ก็เหล่าหรือเส้นค่ะ
เอาเส้นค่ะ ดูดได้ไหมลูกมันแข็งหมดแล้ว โอ้โหดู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  เออมันที่หมดแล้ว
ทำยังไงทำเอาเอง
เออเออ แล้วของพี่ผู้ชายของน้องผู้ชายนี่ มาทอดคนละยี่สิบน้องพี่ผู้หญิงกับน้องผู้ชายเนี่ย เราก็ ไล่ถุงกระสอบเลยเราไม่เห็นถุงเธอ ตาเราไม่ดีวะ ใครโทรหาเราว่าติ๊ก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 
กูลอยหมดแล้ว มึนนะ
มึนแล้ว
เริ่มมึนแล้วเริ่มกาแฟเริ่มยันแล้ว พอใจเปล่าเอาอะไรก็บอกเลยนะคะ นะ
เขาซื้ออะไรกันได้สองคน
ตอนนี้ใช่
ปลาฉลาม
กินให้ดู
บอกว่าเยอะคนนั้นได้นะ
อันนี้ทำหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์ก่อน
อันนี้ของพี่ยี่สิบค่ะขายแปดร้อย
นู่ นู่ลูกชิ้นไหมครับไม้ละสี่สิบครับไม้ละสี่สิบ
ไปลูกไปลูก
สองไม้แปดสิบครับสามไม้ร้อย
ไม่ใช่บอกไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
บอกแล้วคำเดียวเคี้ยวลำบาก
ไม่ใช่เหรอ